ลูกกลอนบำรุงไก่ชนคุณม็อบบินดีตีแรงหน้าแดงขี้สวย และสมุนไพรหลังชนแก้ช้ำในคุณม็อบ
สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดแคมป์มีดเดินป่านะครับพร้อมฝักนะครับไม้ประดู่รมดำนะครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ชุดนี้นะครับทั้งหมดมีอยู่ห้าเล่มนะครับ ราคาเล่มละนะครับพร้อมฝักนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ สวยงามมากนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงครับไม่ต้องห่วงครับเพราะว่ามีดตัวนี้ออกแบบมาเป็นอย่างดีนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเล่มที่หนึ่งกันนะครับ เป็นมีดทรงมีดแคมป์นะครับ นี่ครับสวยงามมากครับตัวนี้กรีดร่องเลือดหรือว่าร่องน้ำไว้นะครับเป็นเส้นเนี่ยครับ ใส่ลูกเล่นเข้าไปนะครับ ความยาวโดยประมาณนะครับอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะครับยาวนะ ความกว้างก็จะอยู่ประมาณ สองจุดสอง นิ้วครับ สันก็ประมาณตัวนี้น่าจะแปดมิลนู่นแหละครับ ถ้าวัดจากโคนนะครับแปดมิลนะครับแปดมิลไล่ปลายนะครับ เป็นงานตีไล่ปลายทุกเล่มนะครับ นี่ครับสวยมากนะครับ เหมือนกันทุกเล่มนะครับ เหมือนกันทุกเล่มจริงๆนะครับ ความยาวก็เท่ากันนะครับ เนี่ยครับเท่ากันนะครับ ประมาณสิบเอ็ดนิ้วสิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะครับ ใส่ด้ามนะครับใส่อ่าใส่ด้ามด้วยกาวอีพ็อกซี่นะครับ ปลอกด้ามจะเป็นปลอกสแตนเลสนะครับ ด้ามจะเป็นด้ามไม้ประดู่นะครับรมดำนะครับหรือว่าพ่นสีดำนี่แหละครับ ใส่ด้วยหมุดทองเหลืองนะครับ ขนาด หนึ่งจุดเก้า มิลนะครับหนึ่งจุดนะครับกัน มีดหลุดออกจากด้ามนะครับ แล้วก็ทำรูร้อยเชือกไว้หนึ่งรูนะครับตรงท้ายด้ามนะครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับ สำหรับคอมีดแคมป์หรือว่าคนที่ชอบมีดแคมป์นะครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับ นะครับเวลา ใส่ฝักเสร็จนี่ สวยงามมากนะครับ ส่วนฝักก็จะเป็นฝักไม้ประดู่นะครับรมดำนะครับ แล้วก็ถักด้วยหวายเทียมนะครับ ทั้งหมดอยู่ห้าชั้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชั้นนะครับ น่าใช้น่าสะสมนะครับ ทุกเล่มที่วางเรียงนี่เหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวดูตัวอย่างอีกสักเล่มหนึ่งเนาะ ตัวอย่างอีกสักเล่มเดี๋ยววัดคร่าวๆก่อนนะครับ สิบเอ็ดจุดห้า สิบเอ็ดจุดห้า สิบเอ็ดจุดสอง อ่าตัวนี้สั้นนิดนึงนะครับ ใบอยู่ที่สอง สองจุดสองนะครับ สันประมาณเจ็ดมิลนะครับ สันเจ็ดมิลนะครับ เหมือนกันทุกเล่มนะครับ ครับเก็บงานดีมากนะครับ เล่มละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม เอาครับ ความยาวไล่เลี่ยกันนะครับก็จะมีตั้งแต่ สิบเอ็ด นิ้วครึ่งสั้นสุดก็ สิบเอ็ดจุดสอง นะครับมันนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่ครับ ห้าชุดนะครับ รีบๆจับจองก่อนจะหมดนะครับผม ก็ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับรายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปนะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์นะครับ ชุดละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับผมเก็บเงินปลายทางครับโอเคครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆครับ ขอตัวลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ